ถามเนี่ยเป็นคำถามที่ดีมาก มันคือของทุกคำตอบเลย ที่ทำไมเราปฏิบัติแล้วลงขณะปัจจุบันไม่ได้ มันไม่ใช่แค่ เราเคยชินแต่การกระทำและเราต้องการ แต่ความเคยชินอันนี้มันหลายภพหลายชาติเคยชินกับ เรา เคยชินกับเราก่อนนะ เคยชินกับความเป็นเราเห็นไหมเห็นร่องไหมเคยชินกับความเป็นเรา เมื่อเคยชินกับความเป็นเราก็เคยชินกับ ตัณหา เมื่อเคยชินกับการหาก็ต้องเคยชินกับการลงมือทำแล้วจะต้องได้อะไร ถูกไหม นั้นทำไม่ได้ยาก เขาถึงบอกว่าทำไม่ได้ทำฟังดีๆนะ มันก็เลยเป็นภาษาที่ว่าทำไม่ได้ทำแต่เห็นในสิ่งที่มันปรากฏเป็นธรรม ไม่ว่าจะเป็นเจตนาจงใจกระทำอะไรให้เป็นอะไร หรือพยายามทำอะไรให้เป็นอะไรถูกไหมนั่นคือมันไปอยู่ในร่องของ อนุสัยเดิม ถูกไหมแต่ถ้ามันเป็นความรู้สึกตัวจริงๆหรือสติจริงๆอ่ะมันจะไม่ได้ลงร่องนั้น มันจะตื่นรู้เห็นการกระทำแบบนั้นถูกไหมว่าการกระทำแบบนั้นเป็นมิจฉาเป็นการเดินทางผิดเป็นไปด้วยกิเลสและตัณหาเพราะความเคยชินหรือจิตที่เป็นอวิชชา ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราจะเริ่มง่าย เราจะไม่สับสนว่าเฮ้ย จะเอาตัวเราออกหรือไม่เอาตัวเราออก ตัวเราจะมีหรือไม่มีแต่เราเข้าใจว่าเมื่อไหร่ที่หลงไปจิตมันเคยชินเพราะมันมีความอวิชชาอย่างเงี้ยถูกปะ ถูกไหม มันจะแก้ไขอยู่ตลอดเวลาอยากให้ดีอยากให้ดีแล้วก็ไม่อยากให้ทุกข์โดยอัตโนมัติเลยดีๆกูเอาไว้
ใช่
ไม่ดีกูผลักไสดีๆกูเอาไว้ไม่ดีกูผลักไส ใครกระทบไม่ได้กูขึ้นทันทีความเคยชินไหม
อืม ใช่ตัวกูขึ้นเลยค่ะแม่
แต่ทีเนี้ยพอเสร็จพออะไรกระทบ ความโกรธขึ้นทันทีเราทำไงผลักไสความโกรธผลักไสความโกรธแทนที่จะเห็นว่าความโกรธนี่คือเกิดจากการทำงานของขันธ์ห้ามันเป็นปกติไหม
ใช่ ปกติ
ตรงนี้ย้อนกลับมาตรงนี้คำถามเนี่ยดีมาก เข้าใจว่าถ้าเราเข้าใจขบวนการเนี้ยเราไม่ได้ผลักไสความโกรธนะ นั่นความโกรธทำงานปกติไหม
ปกติ
ปกติถูกไหมนั่นความคิดจรมาจรไปจรมาทันไปทำงานปกติไหม
ปกติ
ปกติ ถูกไหมล่ะปกติถ้าเราเรียนรู้แบบนี้มันจะไม่มีส่งจิตออกนอกมันจะไม่มีส่งจิตเอาในเพราะมันจะเห็นว่าไอ้ทุกปรากฏการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เลยตัวตั้งมันปกติเพราะว่าอะไรมันเริ่มเข้าใจขบวนการละ ถูกไหมจิตนิสัยมันเป็นอย่างเงี้ย มันก็ต้องทำงานอย่างเงี้ยแต่ทั้งหมดที่มันจะทำงานด้วยความโลภโกรธหลงหรืออะไรก็แล้วแต่ มันไม่เคยมีเราอยู่ในนั้นจริงๆไม่ถ้าเราไปบอกมันว่ามันไม่มีเราอยู่นั้นจริงๆเท่ากับว่าความเห็นผิดนั้นยังมีการผลักไสอยู่ไหม
อืม ผักใสอยู่
พื้นฐานของมันจริงๆคืออวิชชา สิ่งที่สะสมมาหลายภพหลายชาติที่พระพุทธเจ้าเรียกว่ายางเหนียว
ค่ะ
แล้วแม่ครูถามจอยต่อนะลูกมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะ เพราะเราสะสมความเห็นผิดมาเท่าไหร่ แต่สะสมความเห็นผิดมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันต้องลงในขณะปัจจุบัน
ปัจจุบัน
และคำตอบในขณะปัจจุบันมันขยายเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆแล้วมันจะมั่นใจในขณะปัจจุบันขณะปัจจุบันที่เห็นการทำงานของขันธ์นั่นคือคำตอบของทุกและเรื่องมันจะใช่การปฏิบัติไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่คือการเรียนรู้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
คำนี้ถูกต้องที่สุดเลยนะ พระพุทธเจ้าเขาพูดอย่างนี้มา 2,500 ปีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็รู้เรื่องพูดอย่างนี้คือเรียนรู้ขันธ์ห้าเรียนรู้รูปนามมันทำงานเห็นกฎไตรลักษณ์มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสุขเป็นธรรมดาทุกข์เป็นธรรมดาให้เห็นทุกอย่างเป็นธรรมดามันเป็นเรื่องปกติแต่เราอ่ะ กูจะเอามึงจะเอาอะไร แม่คะหนูยังไม่เห็นนะ ไอ้แม่คะหนูยังไม่เห็นถูกไหมมันปรุงถูกมันเป็นสภาวธรรม
ปรุงถูก ใช่
เห็นมันเป็นตรงๆเขาบอกรู้ซื่อๆก็รู้ว่ามันเป็นสภาวธรรม ถูกไหม
ถูก
แค่นั้นเอง ที่จอยเข้าใจถูกแล้ว นั่นแหละทั้งหมดของคัมภีร์มีแค่นั้นจอยมุ่งหน้าสู่ตรงนี้เลยเนี่ยสัมมาทิฏฐิ แล้วมันจะเข้าใจเลยว่าเฮ้ยไม่ใช่ไปศึกษาเรียนรู้อะไรมากมายก่ายกอง แค่ศึกษานิดเดียวเองถูกไหมแค่รู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราแค่นั้นแหละแค่นั้นเองที่เหลือคือการลงมือที่จะเห็นความจริงแต่พอกพูนด้วยการฟังเรื่องสัมมาทิฏฐิบ่อยๆใกล้ชิดครูบาอาจารย์หรือการยานชิมิตที่นำทางเราได้ที่เหลือคือทุ่มทั้งชีวิต เพราะว่าถ้าเราไม่ทุ่มทั้งชีวิตมันเกิดอะไรขึ้นถ้าเรายังมีภาระข้างนอกหาอยู่หากินหาเงินหาทองผ่อนหนี้ผ่อนสินจะต้องไปเที่ยวไปกินกับเพื่อนมันจะเข้าหาตัวเองได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ มันจะยิ่งช้าไหม
ช้า
ช้า ต่อให้มันมีความรู้แบบนี้แต่มันไม่มีความเพียรนั้นก็กลายเป็นสัญญา
ใช่
มันสามารถที่จะสามารถปลดเปลื้องหรือพ้นทุกข์ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
นั้นตรงนี้สำคัญที่สุดคำถามนี้เป็นประเด็นที่ดีและคำถามนี้เป็นสิ่งที่นักภาวนา แม่ครูและทั่วโลกที่สมควรที่จะรู้ว่าปัญหาทั้งหมดมันเกิดจากอะไร